งั้นในกบันโสดขยายนะทุกขสัจธรรมมาจาก ล้อของธรรม นะ นะความจริงของทุกข์นะความมันเต็นของทุกข์นะ นะความมันสรูลนะความโนสภาพเดลมันบ้าน มันทากายิกทุกข์เจตสิกทุกข์ นะเจียติทุกข์ชราทุกข์พยาทุกข์มรณะทุกข์โสกทุกข์ปริเทวทุกข์ นะสัมปโยคทุกข์วิปโยคทุกข์ นะสภาวะทุกข์สากตะทุกข์ สันตาปทุกข์อาหารปริยติทุกข์ วิปัตตทุกข์ปปิลกทุกข์วิปริณามทุกข์ นะทุกขะนะทนสภาพเดิมได้ยากมีเมนเจริญอย่าง เจริญชนิดเจริญประเภท นะ กระดงบานเคย นะ ความมันสรุปมีเมนเจริญอย่างนะ แต่ละอย่างก็ขยายตัวตีน บานตีนนะ จะเป็นกระเปิกเจริญนะ ในที่สุดมนต์สมัยนี้ก็พยายามขยายเคย สภาวะนะแต่ละอย่าง ถ้าระบางที่มวยขเนียก็เมียนเจริญเลื่อยเจริญแบบเจริญระดับนะเจริญขนาด นะความละเอียดนะความเจริญ นะเป็นเมียนเจริญอย่างเจริญระดับ ก็เธอเคยบันดิงนะบันดิง นะระบอที่บางอย่างก็ดิ่งแต่ดิ่งมันตึนละเอียด นะพอบานสดับก็เวียงละเอียดจังเดลนี่เกิดภาษาบาลีบางทีก็สดับยาก แต่ก็ต้องสดับนะเพื่อเกิดปณิสัยปัจจัยในไงต่อเต้า นะก็ถือว่า นะบาน ลือระบำเคยลือหรือว่าลือเฮยแต่มันเจ็บตึนจะบาก็บานลือเจ็บจะบาจังเดล นะนี่ทรงของการสดับตีสดับโลกโสด ทางที่แปลมันตันใจน้อยแต่สมาธิ นั่งเธอออยบานกวยเข้าใจนะข้างกราวมันตันเข้าใจข้างกนงก็อ่านเข้าใจ โดยเฉพาะปากละเอียดปากละเอียดก็หนึ่งเข้าใจลื่น วิเมียนบางอย่างที่ต้องพัฒนาต้องเรียน นะ บางอย่างก็ต้องประเวลียในการ ศึกษา แต่ที่ยมเธอแสดงจ่อยเธอโมลังก็ยังต้องลวงขอลวงเตราวิมันแน่นอนนักมาชนะ นะบางชนะกระตึกแต่บางชนะกระตึกเจริญ บางชนะก็บานพล แต่บางชนะก็บานพลเจริญ บางชนะก็ราคาเจียบางชนะก็ราคามันเจียนะ วิเมียน ระบาดที่ต้องศึกษา แต่ละชนะมันได้เคลีย เธอได้คนนี้ก็บันมันปอนคนนี้โยมนะเนี่ยบันแต่บันเจริญ นะเวียนเจริญอย่างที่ต้อง ศึกษา นะ เธอมายางเนี่ยแต่ปีสมัยไปเดิมก็มันบันเธอเด็กเดียวก็ต้องมาพัฒนา นะประโดรวิธีการเธอนะเจ้าตุนเจริญจังเดล ค่าใช้จ่ายเจริญจังเดล นะเมียนความสุขปันเดลตีนะสมัยไปเดิมมันเมียนโอยเจริญแต่ คนเจ้าไม่เอาบางคนคนเจ้าก็เนของคนเนียเมียนความสุข สมัยไปเดิมสมัยตอนเจ้ามันบาน สภาพของโลก ของเจริญอย่างเนี่ยประโดรพัฒนา ต้องเจียต้องมันเจียหน่อยนะ เวียก็เลยเธอไว้สภาพแดงเป็นโนมันบานก็ต้องศึกษาต้องเรียน ถ้าเราก็ได้ขเนีย เองเนี่ยมอเด้งใจซ้ำเดลซ้ำครูบาอาจารย์ปรับหมูเป็นโนมันบาน ถ้าก็ต้องมีการพัฒนามีการ เลิกระดับมีความเจริญนะธรรมวัตโกนะ นะเจริญธรรมความเจริญหรือว่าผู้เจริญในธรรมเจริญธรรมธรรมก็ธรรมก็ไม่เจริญธรรม คือธรรมวุฒิความเจริญของธรรมนะ เวียก็มีเจริญอย่าง นะแต่ละอย่างก็ มีการพัฒนามีการ ประโดดตัวหนึ่งเราที่เจียเราที่มันเจีย เราเกาะเราเตรา เนี่ยได้ที่โสดมันเจ้า นะ ทุกขสัจธรรมนะ ธรรมะของความทุกข์ความลำบากนี่ก็มีเจริญอย่าง นะ นะมีเจริญวิธีการ นะเธอโรยกบัน เด้งทาเวียมันโซเลยก็อย่างนาความมันโซแต่ละอย่างทั้งที่บางที่เธอเจียหน่อย แต่โยมเธอบอลเธอเตียนหน่อยบางที่ก็ นะ ยากแต่เริ่มในนางบานเธอ เริ่มในนางสู้หนึ่งจัดคนเองเริ่มในนาง รวดรัวระบามาเธอบอลเธอเตียนบานมันเงยหลาวยาก ลำพังเองนางประชีวิต อ้อยเนาบานวิก็ยากมาเหย อันนาเองนางสงเคราะห์สันรูมนะโจยศาสนาบำรุงศาสนา
แกงพรมจ้ะ
เวียก็เลยนะ ต้องสู้ต้องอดทนนะ อันนั้นนางสู้จัดคนเองอันนั้นนางสู้นาง จะเจริญยากนะ เวียก็ต้องอดทนต้องลำบากทั้งที่เธอเจียด้วย นะ มาเธอมันเจียนี่มันต้องบังคับเต้าบานเลยนะก็แซงในตรงเงย มาเธอความเจียนี่ก็ต้องฝืนนะ ฝืนจัดคนเองคลาฝืนจัดในกติคลา นะ ไปเมียนเจริญอย่างที่ต้อง ต้องบังคับต้องสู้นะ มันเจ้าไปเตามันบาน ก็ได้เจอเองจ้อยมายมระเองก็โนโนอย่างโนสุรู้ก็โนบ้านแต่เป็นลำบาก นะมาเองเธอดูตัวนี้ก็บานอนุบาลอันนี้คลา นะเพราะว่ามันก็ต้องสี่ต้อง นะ អាណានឹងទូខ្លួនអាណានឹងកូនចៅครอบครัวទៀតមិនងឿយឡាយណាតងរអេងតងស៊ូតងលំបាកណានេះទុកទុកនេះទុកความลำบากណាមនុស្សឯងមិនចង់លំបាកណាចង់ស្រួលដេកនៅซื่อๆក៏ថាស្រួលមិនស្រួលទេលំបាកដូចគ្នាทั้งที่ដេកនៅซื่อនោះเลยก็ต้องถือการตามหน้าที่ที่เองพอถือบาตนะมีหน้าที่ไว้ก็เธอตัวตามหน้าที่มันทาสนโตมทาสนโรมสนโตคลาสนโรมคลาไปก็บานเองเธอแต่ก็บานแต่เธอเจริญก็บานเจริญมันเธอก็มันบานนะอันนี้คือเองก็ต้องเข้าใจมาเข้าใจให้ว่ามันยากเธอประจำประจำเนี่ยก็เลยกระเรื่องปกตินะได้ที่โยมเคยดักบาตรจ้อยมันเคยดักก็ได้จะขาดนะนะเมียนแต่เมียนเจริญเมียนตาบายก็ดักแต่บายเนาะอย่างนี้นาคลามันเมียนมาโอบก็มันจองดักนะบายก็มันจองดักเมียนบายก็ดักบายหน่อยจำเป็นต้องเมียนมาโอบครบดองอย่างหนาไปเดิมให้มันเมียนมาโอบนะดักแต่บายก็เมียนก็ดักโมลังนะเองเมียนอย่างนาก็ดักตามที่เองเมียนหน่อยมันเมียนก็เลือกได้ประตูสาธุก็ตบานในขเนียนะบันอนุโมทนาบันจัดเองบานนะบันทางจิตนะบันทางความคิดนะมันเมนแต่ทางตัวโคลนมาอย่างทางเปียกใหญ่ก็บานทางความคิดนะคิดเจียก็บันบันบันกระสอนนะนะส่วนทางตูโคลนก็เธอก็ต้องเนยเป็นกำลังนะเปียกใหญ่ก็ต้องนะใหญ่จะเปรพลังงานที่นี่เปียกใหญ่ความคิดนี่มันต้องอยากนะคิดคนเองนะคิดเจียก็บานบนบันกระสอนน้อยนะบางอย่างก็ต้องมือต้องทางตูโคลนต้องเปียกใหญ่ทางความคิดนะนะเป็นเต้าในเท่าเปล่าเจียเตแต่ละไงแต่เป็นเต้าเปล่าเจียก็คอยปรับปรุงแก้ไขคอยพัฒนาคอยเลือกระดับนะบางอย่างเนี่ยมีเกิดความเคยชินมีแก่ยากนะมาเธอจนเรื่องปกติเฮ้ยเรื่องมันยากนะปีกนะได้เรียนหนังสือจ้อยจากอ่านมันจริงกับมหัดอ่านหัดเสร็จก็อ่านบานอ่านจริงนะที่ต้องเปรเวลีเนี่ยเลื่อนเนี่ยอยู่จ้อยสวดมนต์ก็ได้ขเนียต้องระเองตึงระเองทงระเองทูนเจ้ามันบานเด็กเราจะซื้อเอายโมเลยโอ้ยากนะยากนะนอกจากเองเคยบำเพ็ญโมเจริญอนุก็ติดมายากนะมาบำเพ็ญโมไตจะต้องเจาะตุนนะเนยสู้ตัวเจ้าปันระคอมนะบานอนุคลาบานอนิคลาบานมาไงแต่ตัวสะสมเต้าเจริญไงเจริญแก่เจ้าจะนำตัวกล้วยบานไม่เองเธอนั่นนี่มามันเธอเราซื้อก็มัดไงมัดแค่มัดไปเรียนตัวซื้อนะมันบานโอยนะนะบานรีนบานเลยก็บานกล้วยเจ๊กล้วยเด้งนะได้จะยมโมวัดเจ้านะมามาโยมมันเพีย มันพยายามเพราะจังโมนะ นะนกเทียสรูจะโอยตีนนะมันเองคือตัวเจ้านะชอบสรูนะ โดยธรรมชาติเนี่ยชอบสรูมันชอบลำบากนะ นะมันเองก็ยังสรูบ้างก็ต้องลำบากสั่นนะ นะ พอเมียนปะเตียเมียนสำแบงเมียนมหกเมียนอาหารครบไปเออผักคละก็เจีย มามันเต้นเมียนเถอะนะเมียนรู้ก็ต้องบริหารจัดการเจียติด มาบริหารจัดการมันเจียก็มันซอลติดอยู่นะมันถ้าปรับเมียนะรวมหมู่บ้านโดยมันแจกเปรอมันแจกเก็บก็มันซอลติด นะเด้งเก็บเด้งเปรอเด้งบริหารเด้งต่อยอด นะก็เท่าไอ้ โยมเมียนเลยบานขนบานลูกสองก็ได้ขเนี่ย โยมถวายมารุยมาเด้งเปรอมาเด้งบริหารตัวติงเลกติงไว้ก็มัด ดาวเลี้ยก็ลำบากติดนะ มาเด้งเก็บเด้งเปรอตัวนาจำเป็นตัวนาจำเป็นก็ขนบานนะ นะเมียนความรู้เมียนปัญญานี่สำคัญอยู่นะ มันเองมาเมียนความรู้เมียนปัญญาเฮ้ยได้กี่เมียนความคิดเธอนุเธอนี่ นะ พัฒนาไอวิเจียจึงเดล นะเลือกระดับคนเองไอวิเจียจึงเดล นะ มันเลยเมียนความรู้เมียนปัญญาก็ต้องเธอจัดคนเองว่าสงบบาน เธอสมาธิไอวิเกิดบาน นะ วงญาติโยมก็สมาธิดักบาดบานกับเจียเฮ้ยนะเธอบนอ้อยเตียนตามกำลัง นะมารักษาเส้นบานเฮงเจียติด นะ มาพัฒนาสติปัญญา นะอันธรรมะบานจำทรบาน โยตเปรอบานก็บัน ประโยชน์ติดนะ นะวิบาลเจริญยาง นะเธอบนอ้อยเตียนก็เธอธรรมดาเนาะเฮ้ยนะเธอ ประจำนะเฮ้ยแต่มาเลือกระดับโมตีก็ต้อง เมียนความเพียรความพยายามความอดทน นะ เนี่ยมันเมียนความเพียรความพยายามอดทนเต้ายากเด้งยาก นะมิไม่ตระบามันเงยล่ะเลยที่ยมเธอเสรเจ้าไห้ น้องอ้อยไม่เงย ยากนะเงย นะเรื่องยากเรื่องปกติต้องลำบากนะ พอเองสู้ นะพอเธอบ้านก็สู้ตัวสั่นเธอบ้านสำชกพักนะ เนี่ยต้องมีกำลังก็เธอเตาสั่นนะ หมดกำลังก็พักเธอยังไอตีด สวดมนต์ปฏิบัติเต่านมมมาเมกเต่า เนี่ยก็โนบานนะทั้งที่ลำบากได้เนี่ย นะ อายุเจริญยังได้กระเมงได้สมัยไปเดิมเนาะเธอโน้นเธอนี่เวียพอเธอบานพออายุเจริญเอ่ย จัดจ้องเธอที่ตู้โคลนไม่ตูมบานเองก็ต้องเข้าใจแต่โอ้เวียนเมียนเวลีจำกัด ช่วงเมียนกำลังก็ฉับเธอนะเธออันนู้นเธออันนี้ บานแต่บานเจริญก็บานเธอตัวเฮยนู่นไอ้อันนี้สองเป็นอันเกิด แต่ตีตมาโสดจ่อยโสดบานก็โสดตัวสัน พอดัลไปเรียไปโสดบานก็บานพักบานชกนะ อันนี้คือเองต้องประศักยภาพ นะตู้คุณเองนะ ศักยภาพคุณเองเกิดบ้านเองก็ต้อง พัฒนาต้องพัฒนาจึงเจริญอย่างตัวนามันเต็นเจก็ต้องหัดเรียนหัดศึกษา นะอ้อยเจอ้อยเด้งอ้อยสเกิล นะพอบานเจบานเด้งสเกิลแล้วก็พัฒนาตัวนะเจเจจึงเดลจึงจึง นะตัวน้ำจนเจจนเด้งก็อ้อยไปจึงเจเด้งจึงเดลติดขยายตัวติดเลิกระดับตัวติด เวียกันนังบานความรู้เตยหรือได้สวดมนต์จ้อย นังแบบปรับทุกไกลๆนะ นะเมื่อเองมันขึ้นต่อก็เวียกันนังโนแต่สำนอยครูบาอาจารย์ ปรับทุกสำนาก็โนสำนอ นะพอเองขยายอธิบายเอาเวียตะเลื่อย เอาเวีย เจียกจะบ้าเจียงแดงก็นังบานมือเคยเจริญเจียงแดง มือชงายเจียงแดงละเอียดเจียงแดง นะ จับเพลาประไว้ก็เพลาประบนเพลาดอกมาพี่สามสับเตา นะโลกิยมรรคโลกุตรมรรคนะ นะเพลาของโลกเพลาที่พอดที่โลกก็อย่างนาได้ขึ้นเยเต นะ แต่ละเพลานะเพลาของโสดาบันสกทาคามิสกทาคามีอาคามีอนาคามีรหัสรหันอรหันต์ไม่เกิดอย่างนา นะได้ขึ้นเยเต นะวิสุทธิ์เพลา หมดจดเพลาบริสุทธิ์เพลาพอดเกิดอย่างนา เพลาปฏิสัมภิทา นะแต่ฌานเจ๊นังเรื่องนาเข้าใจเรื่องนา เจ๊นิ่งเรื่องโอย นะแต่ละอย่างได้เคลียตี เวียก็มีระบบที่ต้องเรียนต้องเธอความเข้าใจ นะเมนทา เบบสำนักสำนอกนะ เวียก็ต้องเมียนเต้าชงายเจียงนุ่ นะชงายเจียงแบบตำราอดีต นะเพลาอดีตสำนาเพลาปัจจุบันเพลาอนาคตเป็นได้เคลียแต่เพลาทางโลกเพลาทางธรรม เพลาทางโกเพลาทางตึกนะเพลาทางอากาศ นะวิเมียนเจริญเพลานะ เพลาเตาเพลาโมได้เคลียแต่ เพลาเตราเพลาคอ นะพอดคอพอดเรานวันตรา แต่ละบอนแต่ละ ภพแต่ละภูมิ พี่เมียระบาที่ต้องศึกษา นะต้องเพื่อความเข้าใจ นะ มันเมตตานังดิ่งแต่ซัมเดล มารวยมาปนชนะมันกระโดดตะบอนเดลนะเวียก็มันพัฒนา นะ อันนี้คือต้องศึกษา นะบานขึ้นทำไมคละขึ้นประเสงจึงเดลคละ สามารถอธิบายเอาแบบเจี๊ยบจะบาจังเดลก็ถือว่าเป็นการเลือกระดับ นะความเจริญของธรรมนะความเจริญของธรรม ความเจริญของปัญญา นะเพื่อนเดียวมันเป็นตนุซื่อๆเป็นเกิด นะเริ่มจากนังเรียน บาน เริ่มทางปฏิบัติบาน นะเวียก็มันเหนื่อยต้องประวิเลียต้องประความเพียรความพยายามความอดทน นะ สำในสำนึกก็เต่ามันบานจำกัด มันเองมีเมียนความจำกัดจนเจริญอย่าง เมื่อเองมันสู้นะนะเวเตามันบานนะบางทีกับพเนกมันเจียสมองมันเจียปันระเต้าเจ้า ยากไงก็เธอเต้าสันนะข้อเตาก็ต้องเธอเต้าสันบันดิ่ง นะข้ออย่างนาเตาอย่างนามันข้อมันเตาไม่เกิดอย่างนาพอดข้อพอดเตาไม่เกิดอย่างนา มันทาการเรียนมันทาการปฏิบัติความเข้าใจความแจกความเด้ง นะเป็นได้เคนียเตเรียนได้เคนียเตปฏิบัติได้เคนียเตเข้าใจได้เคนียเต อันนี้ก็ต้องมาขยายมาอธิบาย แต่ละเรื่องคุณเองเข้าใจอย่างนาดิ่งอย่างนาเองเรียนอย่างนาเด็กติดก็เรียนอย่างนา เองปฏิบัติอย่างนาเด็กติดก็ปฏิบัติอย่างนาเองเข้าใจอย่างนาเด็กติดก็เข้าใจเข้าใจอย่างนา ได้เคนียเต นะ อดีตก็เรียนอย่างนาที่ปฏิบัติอย่างนาที่เข้าใจอย่างนาปัจจุบันก็เรียนแบบพอยคลานะเรียนอย่างนาปฏิบัติอย่างนาคลาเข้าใจอย่างนาคลาอนาคตก็เรียนอย่างนาคลาปฏิบัติอย่างนาเข้าใจอย่างนา เวลาเคนียเตแต่ละเวลีโยมแต่ละภาษาติด นะแต่ละภพแต่ละภูมิแต่ละโลก นะ เรียนวิชาดิ่งโอยคลาเรียนอวิชชาความมันดิ่งเกิดอย่างนา นะวิเจียวิเจีย นะเป็นได้เคนียเต นะวิชาพุทธอวิชชาพุทธนะวิชาธรรมอวิชชาธรรม นะวิชาวินัยอวิชชาวินัย นะวิชากระทูอวิชชากระทู นะได้เคนียเต นะในระบบนอกระบบ เรียนตามอย่างเตเรียนตามที่คุณเองจองแจกจองเด้งจองสเกิล นะเรียนตามอัธยาศัย นะ การเรียนมีเมนเจริญแบบนะเรียนเรื่องเซลล์เรื่อง เรื่องจัดเรื่องปัญญาเรื่องธรรม นะ เรียนเรื่องของพระพุทธนะเกิดอย่างนาได้เคลียเตเรื่องของพระสงฆ์ นะได้เคลียเต นะแต่ละภาษา นะแต่ละความหมาย นะมีแปลบานประมาณอย่างที่มันบานแปล เมียนตีที่มันเต้นเข้าใจมันเต้นเจ็บมันเต้นดิ่ง นะสมมุติเกิดอย่างนา นะ มันบานสมมุติเกิดอย่างนา นะอุบัติเกิดอย่างนามันเกิดอย่างนาบริสุทธิ์อย่างนามันบริสุทธิ์อย่างนา นะ นะมันเต้นเกิดอย่างนาเวียมันมันเมนมันเต้นเกิดอย่างนา นะ นะแต่ละความหมายแต่ละอย่างประโยชน์ เรียนรู้บานประโยชน์โดยคลาสนโตสันโร นะคำว่าอัตถะวิเมียนต้องประโยชน์ นะมันทาอดีตปัจจุบันอนาคต ทางโลกทางธรรมไม่ได้เคลียตีของประโยชน์สันโตคนเองประโยชน์สันโตนิกติ นะได้เคลียตี นะวิเมียนจรัญอย่างที่ต้องถือความเข้าใจ นะมาบันเชบันเองให้ก็เคยแต่ว่าวิเมียนจรัญอย่าง แต่เองมันเป็นบานเข้าใจที่ครูบาอาจารย์บานปรับทุก นะ เป็นต้องอาศัยการสังเกตใส่การปฏิบัตินะเรียนตามตำราเรียนกล่าวตำราเกิดอย่างนาเรียนตามสมมติบัญญัติ เรียนที่มันบานสมมติบัญญัติเกิดอย่างนา นะ វាដូចគ្នាទេណាវាមានរបស់ទីតងធ្វើความเข้าใจមកขยายមកอธิบายแต่ละเรื่องนะអុយវាជាកអុយវាច្បាស់អុយវាជ្រៅអុយវាละเอียดนะជាងដែលណាមុំមងของព្រះពុទ្ធមើលយ៉ាងណាព្រះថេរគេមើលយ៉ាងណាព្រះសង្ឃមើលយ៉ាងណាដូចគ្នាទេណាความรู้ที่ព្រះពុទ្ធចេះដេញទីព្រះថេរចេះដេញទីព្រះសង្ឃចេះដេញទីព្រះពុទ្ធមិនចេះដេញមានទេទីព្រះថេរមិនចេះដេញទីព្រះសង្ឃមិនចេះដេញណាវាអតីតក៏ក៏ងើតក៏រឿងបច្ចុប្បន្នឬអនាគតណាព្រះពុទ្ធអតីតកើតយ៉ាងណាព្រះថេរអតីតកើតយ៉ាងណាព្រះសង្ឃអតីតកើតយ៉ាងណាព្រះពុទ្ធបច្ចុប្បន្នកើតយ៉ាងណាព្រះថេរបច្ចុប្បន្នព្រះសង្ឃបច្ចុប្បន្នកើតយ៉ាងណាណាព្រះពុទ្ធអនាគតណាព្រះថេរអនាគតព្រះសង្ឃអនាគតកើតយ៉ាងណាដូចគ្នាទេណាក្រុមគ្នាយ៉ាងរឿងទេណានេះវារឿងក៏រឿងនេះต้องមកขยายរឿងដែលដែលនោះហើយเพียงแต่เองមកขยายอธิบายนะមកឲ្យវាជាក់ដល់แต่ละเรื่องវាមានความหมายอย่างนาคละที่ครูบาอาจารย์ปรับตุกที่บ้านปรับตุกเมียนเตที่ครูบาอาจารย์มันเต็นเจมันเต็นเด้งมันเต็นเข้าใจที่โจลมันเต็นดอกนะเป็นเรื่องที่ต้องหมดเธอความเข้าใจเรื่องของปัญญาเรื่องของความเจดิ่งแต่ละระดับมันตาสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญานะสุตตมยปัญญาวิมุตติจินตามยปัญญาวิมุตติภาวนามยปัญญาวิมุตติได้แค่นี้เตนะสุตตมยปัญญาจักสุจินตามยปัญญาจักสุภาวนามยปัญญาจักสุนะพนีของปัญญานี่เคยได้แค่นี้เตนะความพอดแต่ละปัญญาพอดได้แค่นี้เตนะเป็นเมียนเลยเมียนเลยละเอียดนะอันนี้เรื่องของการศึกษาของการเรียนการปฏิบัติการโยมพระแก้ปัญหาพอบานเรียนบานเข้าใจก็โยมแก้ปัญหาชีวิตคุณเองนะมาแก้ปัญหาจัดคุณเองนะตั้งเฮิมคุณเองเกิดอย่างนาไปจัดเจียจัดมันเจียนะก็ต้องมาแก้ต้องมาบริหารนะมาเรียนเรียนมารู้มันอยู่กับเราเวียก็มันเป็นประโยชน์นะโยมพัฒนาจัดคุณเองว่าเวียเจียจึงเดลว่าเมียนความเจ๊จึงเดลความประเสียงจึงเดลนะนะสำหรับไอ้ในนี้ก็โยมมันเสียยอดดิ
เงียบเสียเสีย
โอ้มาเปื้อนปีรวยประใบนะมาเปื้อนปีรวยประใบแต่คุณแม่แก้วบ่พรหมงามบ่
แต่ยังอุทิศเอาแก้ว
ผู้คิดคิดคิดพอแก้วบ่
ในแกนพรหม
พ่อแก้วแม่แก้ว
เอา
พ่อแก้วเนาะอุทิศพ่อแก้วแก่นพรหมปรำรวยคุณคุณแม่สว่างใจธรรมนะ บนกษลที่ญาติโยมวันหมดตังจัดเธอกันนี้ก็บรมกตบะเดชะพลวะปัจจัยอุทิศบนกษลวิญญาณบรรพบุรุษแม่เอาบางปนครูบาอาจารย์ นะเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ นะเทวดารักพรหมยมยักษ์ทั้งหลายโพธิสัตว์ทั้งหลาย นะบรรณโมทนาครุปเนี่ยบนกษลที่บันเทิงแล้วก็จูนญาติโยมจงประสบความสุขความเจริญ เมียนอายุเองเองเจริญกับเนียเทิน